بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องที่รับชม วิดีโอชุดนี้อยู่ในขณะนี้นะครับ ขอเรียนชี้แจงในเบื้องต้นนะครับว่า วิดีโอชุดนี้เป็น วิดีโอที่ผมจัดทำขึ้นเป็นการเฉพาะเพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับได้ทราบถึงโครงการสำคัญโครงการหนึ่ง ที่ทางสำนักพิมพ์อัซซาบิกูนได้ดำเนินการทำงานกันมาอยู่ใน สักปี2ปีมาแล้วนะครับ ทางสำนักพิมพ์อัซซาบิกูนเนี่ยได้ตกลงหารือกันนะครับทั้ง อาจารย์ชริฟเองผมเองและก็รวมถึงทีมงานที่ประจำอยู่ที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ เรามีโครงการที่ทำกันมา ประมาณ2ปีแล้วนะครับนั่นก็คือโครงการเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยา พี่น้องมุสลิมที่ยากไร้ในเรื่องทรัพย์สิน เรื่องฐานะทางการเงิน ในพื้นที่3จังหวัดเราเนี่ยนะครับก็พี่น้องทั้งหลายก็คงทราบกันดีว่ามีบรรดาพี่น้องมุสลิมของเราจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่ประสบปัญหาเรื่อง ความเดือดร้อนทางด้านการเงินทางด้านฐานะทางเศรษฐกิจ ด้วยเหตุนี้เองเราจึงจัดทำโครงการ เรื่องของการเยียวยาพี่น้องช่วยเหลือพี่น้องนะครับซึ่ง ก็เลยมาเป็น ทีมงานย่อยของสำนักพิมพ์อัซซาบิกูนที่รู้จักกันในนามก็คือ ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของสำนักพิมพ์อัซซาบิกูน จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เนี่ยนะครับมาจากการที่ ผมกับอาจารย์ชริฟนั้นเห็นชอบกันที่จะให้มีการเปิดกองทุนซะกาตมันเริ่มมาจากการเป็นกองทุนซะกาตก็คือพี่น้องมุสลิมที่ติดตามเราแล้วก็มีความประสงค์ที่จะช่วยเหลือออกซะกาตนะครับไปยัง บรรดาคนยากไร้ที่สามารถรับซะกาตได้ตามหลักการศาสนาเนี่ยหรือรวมไปถึงคนที่ไม่ได้จ่ายซะกาตแต่เป็นการบริจาคซอดาเกาะห์โดยทั่วไปเนี่ยเราก็เริ่มต้นทำด้วยการเปิดบัญชีมาก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยพอ เขาเรียกว่าจำนวนเงินมันเยอะขึ้นและบวกกับบรรดาคนยากไร้ที่ติดต่อ เข้ามาจะขอความช่วยเหลือจากเราในจำนวนที่มากขึ้นเราก็เลยตกลงกันนะครับกับทีมงานในพื้นที่ ว่าจะให้มีฝ่ายเฉพาะที่รับผิดชอบไปเลยนะครับผมเองก็จะได้ไม่ต้อง ก็วุ่นทั้งบรรยายด้วยลงพื้นที่ด้วยนะครับก็เลยจัดทำเป็นฝ่ายประจำพื้นที่ขึ้นเรียกว่าเป็น ฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของสำนักพิมพ์อัซซาบิกูนนะครับฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ผม จะมาแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักนะครับ ทีมงานซีกนี้ของอัซซาบิกูนอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวผมจะเรียนเชิญนะครับพี่น้องของเรานะครับได้แนะนำตัวเองก่อน
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมชื่อตรวจอิลฮัมตรวจจอหลงนะครับ ปัจจุบันเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนอยู่ที่องค์กรหน่วยงานรัฐหน่วยงานหนึ่ง
ก็ คนตรวจอิลฮัมเนี่ยถือว่าถ้าโดยอาชีพก็เรียกว่าเป็นข้าราชการคนหนึ่งในพื้นที่นะครับที่เป็นฝ่ายที่มี ประสบการณ์ในเรื่องของการลงพื้นที่แล้วก็รู้จักมักคุ้นกับบรรดาชาวบ้านในพื้นที่นี้นะครับก็อยากจะให้ชี้แจงโดยคร่าวๆนะครับว่าการทำงานของเราของปีกเนี่ยนะครับฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของสำนักพิมพ์อัซซาบิกูนเรามีขั้นตอนการทำงานอย่างไร นะครับก็อยากจะให้ชี้แจงให้พี่น้องเข้าใจเผื่อที่พี่น้องที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการนี้ก็สามารถเข้าร่วมกันได้
วิธีการในการทำงานของเรานะครับก็คือเบื้องต้นเนี่ยเราจะมีการ survey case นะครับไป สืบสอบหาดูว่ามีพี่น้องคนไหนที่ได้รับความเดือดร้อน อะไรบ้างกับใจอะไรบ้างที่เขายังขาดแคลนครับแล้วก็เราก็จะมาทำการเก็บข้อมูลนะครับเพื่อที่ว่าจะให้ความช่วยเหลือให้กับบุคคลเหล่านั้น โดยการเปิดรับบริจาคผ่านบัญชีของเจ้าตัวเองแล้วก็อีกครั้งก็คือเป็นบัญชีของทางฝ่ายของเราครับเพื่อที่ว่าจะให้พี่น้องเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะช่วยเหลือเป็นการโดยตรงเลยก็ได้หรือจะให้เรา
โดยตรงเลย
เป็นสื่อกลางในการช่วยเหลือพี่น้องคนอื่นๆที่ได้รับผลกระทบอีกหลายๆคนด้วยครับ
นั่นก็หมายความว่าคือ โดยเบื้องต้นเนี่ยเราจะรู้ข่าวคราวจากทีมงานของเราที่อยู่ในพื้นที่
ใช่
ทีมงานของเราจะแจ้งว่ามีคนลำบากเป็นใครบ้างแล้วเราก็จะลงไปตรวจสอบ
ใช่ ใช่
ด้วยตัวเองนะครับว่ามีความลำบากจริงๆไม่ใช่เป็นการแอบอ้างนะครับเมื่อได้มีการตรวจสอบแล้วก็ฝ่ายที่อยู่ในพื้นที่เห็นชอบที่จะให้การช่วยเหลือเราก็จะทำเหมือนที่ พี่น้องของเราตัวเองทำบอกก็คือถ้าพี่น้องประสงค์ที่จะช่วยเหลือทางตรงไปยังผู้ทุกข์ยากเราก็จะแจ้งเลขบัญชีของเจ้าของ เจ้าตัวไปเลยนะครับหรือถ้าพี่น้องต้องการที่จะช่วยผ่านการทำงานขององค์กรเราเราก็จะมีเลขบัญชีสำหรับฝ่ายนี้อยู่นะครับ ต้องถามก่อนว่าในพื้นที่ของเราตลอด ช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ลงพื้นที่มา เจอคนที่ลำบากมากไหมครับแล้วก็ปัญหาของคนลำบากเนี่ยจะมาในรูปของคนประเภทไหน พอจะ อธิบายให้เห็นภาพ
มีหลายเคสมากครับที่ว่าลำบากถึงขั้นที่ว่า ไม่มีแม้กระทั่งที่จะนอนหมายถึงว่า มีแค่ ภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าที่ซุกหัวนอนแต่ไม่มีเป็นห้องบางคนก็ เวลาฝนตกเนี่ยก็จะเปียกฝน บางรายลำบากถึงขนาดนั้นแล้วก็ยังไม่นับรวมถึงพี่น้องที่ไม่มีรายได้จากสถานการณ์โควิด แล้วก็บางคนก็ตกงานบางคนก็มีสภาพหย่าร้างคือครอบครัวมีปัญหา หลายๆปัญหาคือ ส่วนหนึ่งก็จะมีคนที่ พิการติดเตียงอะไรก็มีหลายปัญหามากซึ่งถ้าเรา สมมติว่าถ้าเราสอดส่องดูแล ดูชาวบ้านที่ ละแวกใกล้เคียงกันบ้านเราบางทีก็อาจจะมีปัญหา เยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปรับรู้ครับ
นั่นหมายความว่าในพื้นที่ที่เราพูดนี่คือเรามีประสิทธิภาพในการทำงานเพียงแค่ในพื้นที่3จังหวัด
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าจะขยายไปทำงานที่จังหวัดอื่นเพิ่มขึ้นเราก็มีความจำเป็นที่ต้องการทีมงาน
ทีมงานใช่
ที่เข้มแข็งกว่านี้แต่ตอนนี้เราเอาเท่าที่เราไหวก่อนในพื้นที่3จังหวัดเนี่ยพี่น้องก็จะนึกไม่ออกว่าพื้นที่3จังหวัดซึ่งมีมุสลิมจำนวนมากเนี่ย เรากลับเห็นคนมุสลิมด้วยกันที่มีชะฮาดะห์ร่วมกับเราเนี่ยอยู่ในสภาพที่วิกฤตชนิดที่เรียกได้เลยว่าเป็นโฮมเลสก็คือไม่มีแม้กระทั่งบ้านจะอาศัย เราอาจจะคิดไม่ถึงว่าเฮ้ยมุสลิมเรามันอยู่ในภาวะนั้นจริงๆเลย มันมีจริงๆเพียงแต่เสียงความทุกข์ร้อนของคนเหล่านี้ยังกระจายออกมาไม่ถึงเพราะด้วยกับคนเหล่านี้เวลาเขาทุกข์ร้อนเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะไปพูดกับใครว่าเขาทุกข์ร้อนฉะนั้นมันเป็นอามานะห์มันเป็นหน้าที่ของคนในพื้นที่ที่คุณจะต้องมีการเก็บข้อมูล อย่าปล่อยปละละเลยพี่น้องร่วมชะฮาดะห์ ให้อยู่ในสภาพที่ทุกข์ร้อนเก็บข้อมูลแล้วก็แจ้งกันมาว่าที่ไหนนะครับเราจะได้ลงไปช่วยเพราะบางทีเนี่ยพี่น้องที่เป็นมุสลิมชาวกรุงเทพ ชาวจังหวัดอื่นๆหลายคนนะครับที่เอาว่าให้ริสกีมีริสกีที่ดีชนิดที่มี จำนวนเงินพิกัดที่สามารถเอาซะกาตได้แต่ไม่รู้จะเอาซะกาตไปให้ที่ไหนเพราะ บางทีก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ง่ายที่เราจะไปหาเราจะเดินไปหาคนทุกข์ร้อนที่อยู่ในเงื่อนไขที่จะสามารถรับซะกาตได้ฉะนั้น ความร่วมมือของภาคสังคมเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่ากระชับ พื้นที่ให้มั่นคงมากคือคนที่มีความสามารถมีเงื่อนไขที่จะบริจาคหรือแม้กระทั่งเข้าพิกัดที่จะจ่ายซะกาตได้เนี่ยก็มีแต่คนที่จะรับเนี่ยบางทีมีอยู่เยอะแต่เดินมาเจอกันไม่ได้ ฉะนั้นองค์กรต่างๆไม่ว่าจะองค์กรเราเองหรือองค์กรอื่นๆนะครับที่ทำงานเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาจริงๆเนี่ย ต้องทำตัวเป็นสื่อกลางให้สองคน มาเจอกันคือผมเองเนี่ยเคยมีโอกาสลงพื้นที่มาบ้างก่อนหน้านี้ ปัญหาที่ผมคิดว่าเจอกันบ่อยก็คือเรื่องของ ครอบครัวแตกร้าว นะครับ ครอบครัวแตกร้าวนะครับสามีกับภรรยาหย่ากันด้วยเหตุผลส่วนใหญ่ของเหตุผลมาจากการไม่รู้ศาสนา มาจากการไม่รู้ศาสนานี่ก็เป็นปัญหาระยะยาวที่จะต้องแก้ปัญหาในเรื่องความรู้ศาสนาว่าด้วยการ รับผิดชอบครอบครัวคือ โดยจำนวนไม่น้อยในพื้นที่3จังหวัดจะเกิดขึ้นจากการที่ผู้ชายไม่รับผิดชอบ ไม่ดูแลไม่เอาใจใส่แล้วก็เป็นเหตุที่หย่าร้างแล้วก็หย่าผู้ชายก็ ไปไม่สนใจลูกกับภรรยาแล้วภรรยาตัวคนเดียวเนี่ยก็ทำงาน หาเงินเนี่ยก็ยากอยู่แล้ว จึงไม่มีเวลาที่จะ รับผิดชอบลูก ที่เกิดขึ้น นะครับเลยเป็นปัญหาระยะยาวคือเด็กเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีแล้วมีโอกาสที่เด็กเหล่านี้จะไป ติดยาเสพติดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือใบกระท่อม ฉะนั้น การช่วยเหลือทางการเงินเนี่ยถือว่าเป็นบันไดขั้นแรกที่จะทำให้ผู้ทุกข์ยากเนี่ย นิ่ง ในการที่จะไม่ต้องขวนขวายอะไรที่มันเกินความสามารถตัวเองแล้วคนเราอ่ะพี่น้องถ้ามันนิ่งในเรื่องของ การเงินเนี่ยมันจึงจะมีเวลาที่จะมาฟังศาสนา แต่ถ้ายังปากกัดตีนถีบเขาเรียกว่าต่อสู้เพื่อปากท้องตัวเองอ่ะเราจะเรียกร้องให้เขามาฟังเรื่องวิชาการศาสนาเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นไปได้ยากด้วยเงื่อนไข นะครับจึง ไม่แปลกอะครับพี่น้องที่มี รายงานวิจัยยืนยันว่าแนวโน้มของคนที่จะเรียนรู้วิชาการศาสนาเปลี่ยนมาเป็นซุนนะห์เนี่ยจะเป็นปัญญาชนที่มีฐานะเศรษฐกิจที่มั่นคงแล้ว เพราะว่าคนเหล่านี้จะมีเวลาพอที่จะฟังศาสนาแต่ถ้าพี่น้องของเราอะจำนวนหนึ่งยังต่อสู้เพื่อ ปากท้องของเขาซึ่งก็ไม่ผิดเขาต้องต่อสู้เพราะมนุษย์มันต้องใช้ต้องกิน ฉะนั้นถ้าเรามีเจตนาที่จะให้คนเนี่ยเข้าใจศาสนาโดยไม่แบ่งชนชั้นไม่แบ่งว่าใครจะเป็นไงทุกคนต้องเข้าใจศาสนาเท่ากันหมดอุปสรรคของคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าถึงศาสนาได้เพราะเรื่องปากท้องเราก็ต้องทำลายเรา ก็คือพยายามที่จะต้องมานั่ง หาทุนทรัพย์มาช่วยเหลือพี่น้องกลุ่มนี้ นะครับอันนี้ก็ให้พี่น้องเข้าใจว่า มันมีวิกฤตมากที่เราคงจะไม่เชื่อว่า แม้กระทั่งคนจะ หาบ้านนอนยังไม่มีผมอยากจะฝากหะดีษไว้นะครับพี่น้องหะดีษบทหนึ่งที่ เป็นหนึ่งในหะดีษที่อิหม่ามอันนะวะวีเราะฮิมะฮุลลอฮ์เนี่ยเอามาใส่ไว้ใน40หะดีษ ถือว่าเป็นหะดีษแม่หะดีษหนึ่งในศาสนา นะครับท่านนบีว่าลายุมินุอะฮะดุกุม พวกท่านทั้งหลายจะยังไม่มีศรัทธาที่สมบูรณ์ หรือมีศรัทธาเป็นมุสลิมอย่างมีบุญนะจนกว่ายังไงฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิ มายุฮิบบุลินัฟซิฮิจนกว่าเขาจะรัก ที่จะให้พี่น้องของเขาเนี่ย ได้รับ สิ่งเดียวกันสิ่งที่เสมอกับที่เขารักที่ตัวเองจะได้ คือหมายความว่าคนคนหนึ่งจะยังไม่มีศรัทธาที่สมบูรณ์จนกว่าอะไรก็ตามแต่ที่ตัวเขารักที่เขาจะต้องได้รับรักที่เขาอยากจะให้ตัวเองได้รับเขาจะต้องอยากที่จะให้พี่น้องของเขาที่ร่วมชาติได้เนี่ยได้รับสิ่งเดียวกัน นี่เรื่องสำคัญมากนะครับพี่น้องว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ท่านนบี สั่งใช้อุมมะห์นี้นะครับให้เราเนี่ยมีความปรารถนาที่จะให้พี่น้องของเราเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่ลำบากได้รับสิ่งเดียวกันได้รับปัจจัยพื้นฐานของความเป็นมุสลิม แบบเดียวกันกับที่เราต้องได้ บ้านนอนสถานที่ทำอามัลอิบาดะห์ นะครับ เขาจะเป็นที่ต้องได้ เหมือนกับที่เราก็ ที่เราอยากจะได้คือพี่น้องผมอยากจะให้แง่คิดอย่างนึงที่อุลามะเขาอธิบายก็คือ การได้รับริสกีในความเป็นจริง มนุษย์ได้รับของอัลเลาะห์ประทานให้ นะครับ การที่เรามีปรารถนาที่จะให้พี่น้องของเราได้รับริสกีที่ดีงามเช่นเดียวกัน กับที่เราได้มันก็คือการที่เราเนี่ยปรารถนา นะครับที่จะให้พี่น้องของเราเนี่ยได้รับซึ่งโอกาสอันดีงามจากพระผู้เป็นเจ้า เสมอกับที่เราได้ นะครับ แต่ด้วยเหตุผลที่อัลเลาะห์เท่านั้นที่รู้พี่น้องของเรา นะครับ ประสบกับปัญหาต่างๆฉะนั้นหน้าที่ของเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องช่วยเหลือพี่น้องของเราทั้งสองด้าน ทั้งในด้านของอัสบาบ ขั้นตอนทางด้านดุนยาเราก็ต้องช่วยในเรื่องของการจัดหาปัจจัยต่างๆส่วนในทางของชะรีในทางศาสนาเราก็ต้องดูว่าพี่น้องของเราที่เดือดร้อนเนี่ย มันมีอะไรเกิดขึ้นที่ทำให้เขาเนี่ยขาดแคลนในเรื่องริสกี ถ้าเขาเป็นบ่าวที่ฝ่าฝืนอัลลอฮ์เป็นบ่าวที่ไม่อยู่ในหลักการศาสนาเราก็จะต้องแก้จุดนี้ด้วยการเอาความรู้ศาสนาไปสอน ต้องแก้ด้วยการดูอาให้เขาต้องแก้ด้วยการสอนให้เขาแต่อย่างที่ผมบอกถ้าตราบใดที่เขายังไม่มีแม้กระทั่งที่นอนเราจะเอาความรู้ศาสนาไปให้เขาเนี่ยมันก็ยากด้วยเงื่อนไขเพราะเขาจะไม่ ฟัง และท้ายที่สุดนะครับพี่น้องผมอยากจะบอกไว้อย่าคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของเรา ถ้าคนเหล่านี้เนี่ยคนที่ยากไร้เนี่ยลูกหลานเขาเติบโตมาในสภาพที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมซึ่งไม่เอื้อ เขาจะเป็น เขาเรียกว่าประชากรในพื้นที่ รายล้อมบ้านของเราฉะนั้นถ้าเขาไม่ดีเราก็จะอยู่ยากด้วยฉะนั้นอิสลามจึงสอนว่าไม่ใช่ว่าเราดีอยู่คนเดียวไม่ใช่ว่าเราในสิ่งแวดล้อมดีอยู่คนเดียวเราต้องให้ คนรอบข้างเราสิ่งแวดล้อมดีไปกับเราด้วยเพราะท้ายที่สุด ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่ดีมันเกิดขึ้นแล้วมัน ล้อมรอบเราเนี่ย ความเสียหายที่จะมาถึงเรา นะครับอ่ะก็คงมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมครับ
ก็อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับที่มีความสามารถทุกท่านอยากให้มาช่วยเหลือในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆส่วนนี้ครับทั้งอาจจะเป็นเงินซะกาตก็ได้ครับหรือเป็นเงินที่ไม่ใช่เงินซะกาตเป็นเงินบริจาคทั่วไปก็ได้ ส่วนที่เราช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่เฉพาะมุสลิมจะมี คนที่เป็นต่างศาสนิกที่ว่าเขามีประสบปัญหาความยากลำบากเราก็ช่วยนะครับก็ตาม มาตรฐานหลักเกณฑ์ของเราก็จะมีการหลักเกณฑ์การทำงานของเราอยู่นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับก็ ทิ้งท้ายกับเลขที่บัญชีที่ท่านได้เห็นตามข้างล่างนี้ครับ อยากให้พี่น้องทุกท่านช่วย แชร์ช่วยประชาสัมพันธ์ให้เยอะๆนะครับก็หวังว่า
คงจะฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ สำหรับเยาวชนที่อยากจะช่วยเหลือในเชิงมาทำงาน
ครับ
คืออย่างที่บอกว่าพี่น้องสามารถช่วยเราเบสิกง่ายๆก็คือ พี่น้องสามารถดูว่าคนในพื้นที่รอบบ้านพี่น้อง มีใครลำบาก แล้วก็เก็บชื่อเก็บข้อมูลติดต่อมาที่เราได้ นะครับ ติดต่อมาที่เราได้ให้ส่งข้อมูลมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราจะพยายาม ลงไปสำรวจพื้นที่ต่างๆนั่นอยู่
หรือถ้าพี่น้องคนไหนที่อยากจะอาสาช่วยเหลือในส่วนนี้ก็ยินดีครับติดต่อมาได้ทางเพจฝ่ายสังคมสงเคราะห์ของพิมพ์สาลิกู
ครับก็ขอฝากโครงการนี้นะครับประชาสัมพันธ์คร่าวๆนะครับพี่น้องท่านใดมีอะไรข้องใจต้องการรายละเอียดเพิ่มก็สามารถติดต่อมาทางเพจสำนักพิมพ์ได้ ถามมาได้เลยนะครับก็ขอฝากการประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์